เราจะทำไส้กรอกวันนี้เราจะแยกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะทำเป็นไส้กรอกอิตาลีนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะทำเป็นไส้กรอกไทย จะแยกเป็นสองส่วนไว้ โอเค ไส้กรอกอิตาลีเราจะทำไม่เยอะ หรือทำไส้กรอกไทย ทำไส้กรอกไทยหมดเลยดีกว่า เพราะว่าหมูมันมีมีเนื้อ เนื้อมันมีน้อยเนาะ เนื้อมันมีน้อย เยอะไปปะ ค่อยๆผสมดีกว่า โอเคเราก็ คือเราอ่ะจะ จะเดี๋ยวจะคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ เราจะใช้ข้าวเหนียวในการคลุกเคล้านะคะ แค่นี้พอแล้วเดี๋ยวเราไม่ใส่เราก็จะคลุก เรามาใส่เครื่องปรุงกันใส่ชูรสตามใจชอบ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ เราจะใส่เกลือ ประมาณนี้ ใครจะใช้ซีอิ๊วหรือใช้เกลือแทนก็ได้ ใช้น้ำมันหอย น้ำตาล น้ำตาลอยู่ไหน พริกไทยป่น เอกกระเทียม ก็กดเลย กระเทียมใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็แล้วแต่ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนใครนะ ก็เอาออกก็จะได้ประมาณนี้เนาะ พอละ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ขอใช้เป็นมือนะคะ เพราะว่ารวมกับตัวนี้ค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็ล้างมือนะคะ